หากวันนี้เราต้องร่ำลาและวันหน้าเราคิดถึงกัน หากใจเราวางตรงกันกันนัดพบกันใหม่
ฮัลโหลว่าไงกิฟซี่
โอ้ยยายดีนี่วันนี้วันเสาร์ไปเที่ยวกันปะ
ได้สิแก เดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนเพื่อนไปให้มากๆเลยนะจะได้สนุกกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวตี 10เจอกัน
แม่ขอเงินหน่อยไปทำรายงานบ้านเพื่อน
โธ่ลูกบ้านเราก็ทำได้นี่แม่ว่าถ้าลูกไปอ่ะลูกไปเที่ยวมากกว่านะ
แล้วแม่จะบ่นอะไรหนักหนาหนูไปทำงานนะไม่ได้ไปเที่ยวสักหน่อย
มันคงรู้ว่าอะไรเป็นอะไรโตโตกันแล้ว
เท่าไหร่จ้าลูกเงินอ่ะ
200
อืมไปทำรายงานนะอย่าไปเที่ยว
น่ะ
เฮ้ยลูกแม่เถียงแม่อีกแล้ว
นี่นี่พรุ่งนี้วันเกิดแกใช่ปะว่าแต่แกจะเลี้ยงที่ไหนล่ะ
เออใช่พรุ่งนี้วันเกิดแกนี่ก็ต้องเลี้ยงนะเพราะมันเป็นวันพิเศษของแก
อืมได้สิไม่มีปัญหา
เอาลูกกลับมาแล้วเหรอหนังสือหนังหาสักเล่มก็ไม่มีแม่ว่าลูกไปเที่ยวมากกว่า
อะไรนี่แม่ทำไมพูดแบบนี้ล่ะหนูไปทำงานบ้านเพื่อนมานะ
ลูกถ้าลูกไปทำรายงานแม่ไม่ว่าเลยแต่ว่าถ้าลูกโกหกแม่อย่างเนี้ยลูกก็ไม่เจริญหรอก
อะไรแม่ทำไมไม่เชื่อกันเลยล่ะ ไปทำรายงานบ้านเพื่อนมาบ่นอะไรนักหนา อ้าวขอตังค์หน่อยจะไปได้วันเกิดเพื่อนวันนี้วันเกิดหนู
ทีนี้วันเกิดลูกเหรอแล้วลูกได้ทำอะไรแม่ภูมิใจบ้างหรือยังแม่กำลังป่วยนะ
จะทำทำไมอ่ะก็มีพ่อดูแลอยู่แล้วนี่
ลูกจะเอากี่บาทล่ะ
1,000
500พอ แม่ พ่อจะเอาเงินไปรักษาแม่อีก
ดีดี ลูกรักของแม่ ลูกเถียงแม่เสมอเลย ถ้าแม่ตายไป แม่คงนอนตายตาไม่หลับแน่เลย
เป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่มีคำปลอบใจ
เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
มีคำว่าสำบายดีบ่ ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ไม่ค่อยชอบย่ายายดีนี่สักเท่าไหร่
ฉันก็ว่างั้นแหละ
เราหรอกคบมันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละฉันว่าพ่อแม่มันกับพวกเรามันคงรักพวกเรามากกว่า
คนบ้านเฮา
ท่านประธานมีอะไรถึงเรียกฉันเข้ามาพบคะ
คุณรู้ไหมยอดขายปีนี้คุณทำได้แย่มาก
ไม่ทราบค่ะ
จะได้ตัวเลือกคุณ ไปลาพักร้อน1 เดือน ถ้าคุณไม่พอใจก็ลาออกไปได้ฉันอนุญาต
ดิฉันขอลาพักร้อนนะคะ เพราะดิฉันต้องมีเรื่องวุ่นวายมากค่ะที่บ้านอ่ะพ่อแม่ก็ทะเลาะกันไม่รู้เป็นอะไร สงสัยคงเป็นกรรมเก่านะคะ ที่เคยทำกับพ่อแม่ไว้ในสมัยเรียนนะคะ
ฉันเข้าใจคุณนะ เอาอย่างนี้กัน ฉันรู้จักท่านผู้หนึ่ง เขาอาจจะช่วยคุณได้
เหมือนลูกแต่ละคนมีปัญหาต่างไม่มีต่างพ่อแม่ ที่มีพ่อแม่คอยเป็นห่วงโยมตลอดเวลา เหมือนลูกไปเรียนไกลๆต่างพ่อแม่ก็มีห่วงส่งตังส่งอะไรไปให้ ลูกบางคนจะไม่ค่อยเอาใจใส่กินเหล้าเที่ยวอยู่กับเพื่อน ลูกขออภัยขออโหสิกรรม กรรมนั้น อย่าให้มีกรรมใดติดตัวกันไปในชาติภพหน้า หรือว่าชาติใดก็ตาม แต่โยมนะครับ มีแม่โยมสัก3 ที หรือไม่ถ้าบางคนที่แบบว่ารู้ตัวว่ารู้สึกผิดตอนที่มันสายไปแล้วตอนที่โยมแม่
พ่อคะแม่คะหนูขอโทษที่หนูเคยทำตัวไม่ดีกับพ่อและแม่ ต่อไปนี้หนูจะเป็นเด็กดีของพ่อและแม่ค่ะ
ค่ะดีดี้ไม่เป็นไรนะลูกพ่อกับแม่ก็ให้อภัยลูกได้เสมอถึงลูกจะทำตัวไม่ดีกับพ่อกับแม่ พ่อและแม่ก็รักลูกเสมอนะดีดี้
ค่ะ
ฮัลโหลเยดี้
อาตมาฟังแล้วก็ เห็นว่า ตระหนักกับการ